สวัสดีครับมื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวหนองหากินหมานบ้านหนองแปนนึงครับมื้อนี้บ่าวหนองสิพามาเบิ่งเบ็ดครับ เบ็ดมื้อนี้ก็เป็นเบ็ดเอ่อตกปลากรายนะครับ นี่ครับ เบ็ดนี่ก็สิเป็นเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบสองนะครับ บ่าวหนองก็สิใส่เบอร์ประมาณนี้ครับ เอ่อถ้าเป็นเบ็ดดำเนี่ยมันสิดีอย่างหนึ่งครับเวลาเราแช่น้ำไว้โดนๆมันสิบ่ค่อยเป็นสนิมครับ ผู้ใดที่มักใส่เบ็ดเผือกตกปลากรายหรือว่าสิเป็นเบ็ด สายเหยื่อ เป็นก็ ดีกันครับแช่น้ำไว้บ่เข้าขี้สนิมง่ายครับ ส่วนสายนี่บ่าวหนงบ่ได้ใส่สาย พี อี นะครับ ใส่สายธรรมดานะครับแต่ว่าเน้นเบอร์ใหญ่จักหน่อยครับ เพราะว่า ปลาดึงบ่ขาดครับ ส่วนความยาวนี่ก็ สิเกือบๆว่าหนึ่งครับ ปล่อยยาวแน่ก็ดีนะครับเวลาปลากินเนี่ยมันดึงมันยังบ่ตกใจนะครับ ครับนี่ก็เป็นความยาว ครับ ส่วนต่อมาก็สิ ใส่ลูกหมุนครับ แล้วก็ที่ใส่กิบนะครับ เพื่อครับเปลี่ยนจากตีอย่างอื่นเงียปลอมครับ ตกปลากราย ส่วนขึ้นมาเนี่ยก็สิใส่ตะกั่วนะครับ ตะกั่วนี่บ่ต้องเอาใหญ่หลายนะครับเอาแบบพอดีพอดีครับเอาแบบว่าเฮา ใหญ่หลายมันก็ตียากนะครับน้อยหลายมันก็ตีบ่ไกลนะครับ ตีเหยื่อปลาเป็นกับปลาปลาตายก็ได้ครับ ส่วนนี้ก็ สิใส่คัตเติ้ลบัดไว้นะครับ เพื่อบ่ให้มันสะดุดครับบางทีเฮาซื้อตะกั่วมาบางทีหม้องนี้มันตีไปตีมาแล้วมันเป็นบากหม้องนี้ครับ มันน้อยแล้วบางทีมันดึงสาย มันขาดนะครับ ส่วนเอ็นนี่ก็ ตีปลากรายนี่ก็ต้องยี่สิบปอนด์ขึ้นนะครับ เพราะปลาที่นี่เนี่ยมันปลามันแห้งนะครับ บางตัวก็ใหญ่หลายแปดเก้าโลก็มีครับ เลยต้องใส่ใหญ่จักหน่อยครับ ครับ ใส่ไว้กันกระแทกครับนี่ ใส่ไว้ก็ดีกันครับ นะครับอันนี้ก็เป็นเบ็ดดำนะครับ เบ็ดดำเบอร์สิบสองครับ ใส่ดีครับยี่ยี่ห้อนี้ครับ เบ็ดดำเบอร์สิบสอง บ่าวโหน่งมักเอาเบ็ดดำนี่ใส่เบ็ดเผือกนะครับพ่อแม่พี่น้อง คันใส่เบ็ดเผือกนี่มันเอ่อ อันนี้นะครับ มันสิบ่ค่อยเป็นขี้สนิมคือจั่งเบ็ดดวงขาวนะครับเบ็ดดวงขาวนี่แช่น้ำ อาทิตย์สองอาทิตย์ก็สนิมกินแล้วครับ นี่บ่าวโหน่งก็ใส่มาหลายเดือนแล้วนี่ครับ บ่เป็นหยังครับ ใส่ดีบอกต่อกันเนาะครับพ่อแม่น้อง เดี๋ยวเสาร์นี้บ่าวโหน่งว่าวันอาทิตย์นี้บ่าวโหน่งก็สิไปตกให้เบิ่งครับว่าสิเป็นจั่งใด เหยื่อปลากระดีครับ จักสิเป็นจักสิตายครับไปฮอดพุ่น ครับ ก็สิใส่จั่งซี้นะครับ เบ็ดก็มีส่ำนี้แหละครับพ่อแม่น้อง มื้อนี้บ่าวน้องก็ขอตัวลาก่อนเด้อครับเด้อผู้ใดที่มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ ไปนะครับ